โอ้ยจะแคปทำไมอีก <laughs> ว่าให้เปิดยอดผู้ติดตามค่ะ ไม่ต้องปิดนะคะ มันมีข้อดีทางการทำการตลาดค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เราเปิดยอดผู้ติดตาม แล้วเราทำคลิปสวยมาก เราทำปกสวยมาก ปกแบบนี้วันเรียกว่าสวยนะคะ ถ้าปกเราสวยเราเรียกว่าได้เปรียบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่คนเขากดคำค้นหามานะคะ แล้วเขาเห็นยอดวิวเราที่มันดูดีดูดีมาก แล้วยอดผู้ติดตามน้อย วันสมมุตินะว่ามีคนติดตาม 165 คน มันจะทำให้คนที่เขามาดูคลิปเรา เขาสนใจอะไรใหม่ในตลาด เขาจะสนใจค่ะ ตอนนี้ 81 คนครับ ยินดีต้อนรับมากๆ คุณสีชน วันขออนุญาตนะคะ แนะนำคุณว่าคุณมาติดตามวัน แล้วก็มาเรียนแนวทางการทำช่องของวันถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนจำยอดวันนี้ไว้นะคะ วันขออนุญาต <laughs> ดูมีแต่นักเรียนเขาจะต้องไปหาว่าเขาอยากเรียนกับใคร อันนี้วันจะบอกนะคะว่าวันอยากสอนคุณสิภพค่ะ วันเป็นคนชอบช่องใหม่ แบบนี้เรียกว่าช่องใหม่ วันชอบมากๆค่ะทุกคน ช่องเก่าๆที่ทำอะไรแบบไลฟ์สดมาแล้วมาให้วันแก้ ช่องแบบนั้นนะจริงๆแล้ววันไม่อยากติวด้วยซ้ำไปค่ะ มันเหนื่อย แต่ช่องใหม่ๆแบบนี้มันจะสนุกค่ะทุกคน เหมือนวันเล่นกับช่องผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่าง วันเรียกว่าวันเล่นนะคะ มันเป็นเกมของวันอย่างหนึ่งที่มันทำให้เราท้าทายค่ะ เวลาที่เราเห็นอะไรสนุกสนุก สวนสวยด้วยมือเราดูไว้นะคะ ช่องคุณสิภพเนี่ยปกสวยคือแซงคิว เอาสวัสดีค่ะเยโสอีสานออนทัวร์ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวเยโสอีกคนหนึ่งนะคะ ลุงช้างสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครูขอถามหน่อยครับ ถ้าเราเอาคลิปจากเดี๋ยวนะคะ วันข้อความมันวิ่งเร็ว ถ้าเราเอาคลิปจาก TikTok มาลงใน YouTube ผิดกฎไหมครับ ไม่ผิดกฎค่ะ แต่ไม่มีโอกาสที่จะโตนะคะ ไม่เจริญค่ะ วันขอพูดคำพูดง่าย ๆนะคะ ไม่ผิดกฎแต่ไม่เจริญค่ะ เดี๋ยววันพาไปดูนะคะ ทุกคนจดตรงนี้ไว้ให้ด้วย ว่าวันพูดคำว่าเอาคลิป TikTok มาลงในช่อง YouTube ไม่ผิดกฎแต่ไม่เจริญ เดี๋ยววันขอจดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตัวเองจะลืมค่ะ ว่าตัวเองจะต้องพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ ขอจดก่อน ขอจดก่อน เดี๋ยววันจะบอกนะคะว่าทำไม คุณสิชนอยู่กับวันนานๆนะคะ <laughs> ทุกคนจำยอดคนติดตามคุณสิชนไว้นะคะ 81 คนวันนี้ และยอดวิว 10 20 30 40 คุณสิชนอยู่นานๆ เดี๋ยววันจะพาไปหายอด100ยอด 500 ยอด 1,000 ให้ได้เร็วๆนี้ 1 คุณสีชนเป็นคนที่ทำช่องแบบมีความ มีพื้นฐานการทำคลิปมาบ้าง คือได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบหลายๆคน ได้เปรียบยายโสอีสานออนทัวร์มากๆค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ยาวๆ เดี๋ยวจะรู้เองว่าจะต้องทำอะไรนะคะ ถ้ามีเวลา แล้วก็อยากโตเร็ว แนะนำให้เข้าไปเรียนใน playlist สอนออนไลน์ทันทีค่ะ แล้วทำตามทันที แค่อัปเดตคลิปไปอีก 2-3 คลิป คุณจะเห็นยอดวิว 400-500 ทันที เพราะ 1 ต้นไม้มันยังคงอยู่ในกระแสนะคะ ต้องรีบค่ะ ต้องรีบฉวยโอกาสอ๋อคุณสีภพโอเคค่ะ ขอบคุณจ้าขวัญ คุณสีภพต้องรีบฉวยโอกาสให้เร็วที่สุดค่ะ เกษตรยุคใหม่ไทยแลนด์ สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยววันขอไปแคปหน้าจอช่องเกษตรยุคใหม่ไทยแลนด์อีกนะคะ วันจะขอพูดถึงช่องที่เกี่ยวข้องกันไปพร้อมกันนะคะ ด่ารวมค่ะ โอเคค่ะ ด่ารวมได้ คุณอาขออนุญาตด่าเด้อวันนี้ ไปทำงานก่อนเด้อครูไปบ่าวภูไทย ทำงานดีๆเด้ออย่าเกเรเด้อ โอเคค่ะทุกคนทีนี้เรามาชำแหละทีละคนทีละช่องนะคะ เราเริ่มจากช่องผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่างค่ะ ที่เขาแซวกันเมื่อกี้ว่าขวัญแสนทรัพย์นะคะ ขวัญแสนทรัพย์เขาพูดกันเล่นๆนะคะ เขาพูดกันเล่นๆ แก๊งเกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์ แอสเสรีคันทรีแล้วก็ขวัญผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่าง3ช่องนี้ช่องไหนดันง่ายที่สุดดูนะคะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่าง ช่องเกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์